รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว urai urairat กันหาเลขที่ 21 อยู่ห้องบลจ 57/1 ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงการที่น่าสนใจอีกหนึ่งโครงการของรัฐบาลนะคะ นั่นก็คือโครงการหมู่บ้านละ 250,000 บาท ในวันนี้ทางด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีการประชุมชี้แจงว่าโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านหรือโครงการหมู่บ้านละ 250,000 บาทนี้ จะช่วยกระตุ้นระบบเศรษฐกิจระดับพื้นที่ โดยมีนายกฤษดาบุญลาภ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจรากฐาน หรือตามแนวประชารัฐในพ.ศ. 2560 ค่ะ โดยมีผู้แทนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงกลาโหม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงบประมาณ กรมบัญชีกลาง มีการเข้าร่วมกันพร้อมวิดีโอคอลคอนเฟอเรนซ์ไปทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยเองนั้นได้กล่าวถึงที่มาของโครงการ ว่าเป็นไปตามมติของรัฐมนตรี ตามที่กระทรวงการคลังได้มีการเสนอ โดยได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการผ่านคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ภูมิภาค ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม และทางด้านสาธารณประโยชน์ สอดคล้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ตามแนวประชารัฐ มีเป้าหมายคือ 74,655 หมู่บ้านทั่วประเทศ เป็นงบประมาณรวมทั้งสิ้น 18,760 ล้านบาท ภายใน 90 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 ถึง 31 มกราคม พ.ศ. 2560 ในปี พ.ศ. 2559 ที่ผ่านมา กระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินการไปแล้วหมู่บ้านละ 200,000 บาท แล้วเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 31 กันยายน พ.ศ. 2559 ซึ่งผลการดำเนินการโครงการดังกล่าว กระตุ้นเศรษฐกิจในระดับหมู่บ้านได้ดียิ่งขึ้น แต่โครงการก็ได้มีข้อกำหนดไว้ว่า ห้ามนำเงินในโครงการไปซื้อครุภัณฑ์ ห้ามนำไปสร้างศาลาการเปรียญ ห้ามนำไปซ่อมโรงเรียน ห้ามนำไปจัดการอบรมต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับโครงการ เว้นแต่ว่าจัดการอบรมเพื่อเสริมสร้างอาชีพ จึงขอให้ทางอำเภอได้ศึกษาเรียนรู้ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ และได้นำไปบอกทางหมู่บ้านให้ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดต่อไปค่ะ ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ แล้วผู้ใหญ่บ้านจะเอาเงินที่250,000ที่รัฐบาลได้อนุมัติให้เนี้ยค่ะ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาท้องถิ่น ระบบพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจทั้งหมดอะค่ะ ในหมู่บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านจะเอาเงิน250,000ไปทำอะไรอะคะ
ก็หมู่บ้านของเราจะมีผลไม้พื้นฐาน3ชนิด
ค่ะ
ลองกอง
ค่ะ
ทุเรียนลังสาด
ค่ะ
ส่วนลองกองอ่ะเราคิดว่าเราจะดันให้มันส่งออกไปประเทศอื่น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนลังสาดเราก็จะมาบ่มมาหมักให้เป็นไวน์
อ๋อ ค่ะ
ส่วนทุเรียนนี้เราก็จะเอาไปอบแห้งเอาไปทอด
ค่ะ
ทำเป็นทุเรียนทอดทุเรียนกวน
ค่ะ ค่ะ ใช้งบ250,000เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ใช้ให้หมดเลยเราต้องใช้ให้คุ้ม
อ๋อเหรอคะ ไม่ใช่ว่าเก็บไว้สัก70%แล้วลงที่หมู่บ้าน30%
ไม่ไม่ลุงกำนันไม่ใช่คนอย่างนั้น
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ไม่ใช่ว่ากลัวลุงตู่เหรอคะ
ไม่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 
อ๋อ เป็นคนดีอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากนะคะ ที่เสียเวลามาให้สัมภาษณ์วันนี้ โอ้ยุงกัดลุง
ยุงกัดลุงเนี่ยบ้านนอกยุงเยอะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อันนี้
เนี่ยเร็วๆเนี่ยเมียลุงถ่ายอยู่หิวข้าวเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ